สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น Toyota Fortuner ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ NISSAN FUGA เบาะขนาดใหญ่เลยนะครับ หนังแท้นะครับผม ปรับไฟฟ้าด้านคนขับอยู่ สิบ ทิศทางนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง ยกหน้าครับ เอาหน้าลง อันนี้ยกทั้งตัวครับผม อ่า เอนอน ตัวนี้ด้านหลังครับ สังเกตตรงกลางครับ อันนี้พอง อันนี้ยุบครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เบาะขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างครับ ซ้ายและขวาเลย มีที่จับสำหรับผู้สูงอายุและก็เด็กครับผม มาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางครับ เลื่อนหน้า ถอยหลังครับผม เอนอน แล้วก็มีตัวรองน่องครับ อ่า พับเก็บได้ แผงขาติดตั้งเอาต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ อ่า ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับผม รับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ